สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่ได้มาฟรีอีกแล้วนะคะ มีอยู่2ชิ้นด้วยกันนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นบันออนเซนนะ นี่เป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นบันออนเซน เนื้อนุ่ม slow มากค่ะทุกคน ชิ้นที่2นะคะ ก็จะเป็นนี่เลยนะคะ เหมือนเป็น ขนมบลูเบอรี่ตรงนี้นะ มีราคาปิดไว้นะคะ อันนี้ได้มาฟรีนะคะ จากคุณแม่นะคะ ทุกคนเพราะว่า ก็ นี่นะคะ ทุกคนก็ แบบมันนุ่มๆนะคะ ชิ้นนี้ไม่ slow นะ แต่คือมันเหมือนจริงมากเลย มันเป็นเราเลือกมาเป็นบลูเบอรี่นะคะ นี่เลยนะ มีไฟมีอะไรให้ด้วยเฮ้ยทุกคนเหมือนจริงมาก อันนี้นะคะ นุ่มนุ่มมากเลยแต่ว่าไม่ slow นะ ข้างหลังก็ขาวใสสะอาดมากเลยทุกคนเดี๋ยวเรามาบีบกันเลย นี่นุ่ม slow แล้วก็มากับ ถุงอันนี้นะคะ เป็นแพ็กเกจนะ นี่นะคะ นุ่ม slow โอ้ยนุ่มชอบติดคำว่า slow อ่ะนุ่มมากเลยนะ ข้างหลังก็เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นถุงของมันนะคะ ก็ใส่แบบนี้มาอีกทีนึงนะคะ นี่นะคะ นี่นะเจ้าตัวบันออนเซ็น โอเคนะคะ ทุกคนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ